Get to know me I นุจรินทร์ จีราตนบรรพตค่ะ ถ้าหนุ่มๆทั้ง สามสิบ คนยังไม่มีใคร ก็แนะนำให้เปิดไฟไว้จะได้มีเรานะคะ สเปคเหรอคะจริงๆชอบผู้ชายที่มีเสน่ห์อะค่ะ แล้วก็เอ่อ look แบบ bad bad หน่อยแต่คือแบบ look bad นะคะแต่จิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ชอบเลยคือไม่ชอบผู้ชายเห็นแก่ตัวค่ะที่แบบว่าคิดถึงแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่นึกถึงจิตใจคนอื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะการการกระทำแล้วก็คำพูดด้วยค่ะ จริงๆเราได้หมดนะคะมันอยู่ที่ผู้ชายที่เราคุยแต่ถามว่าเราชอบผู้ชายที่มี taste หน่อยไหมเราเราก็ชอบคนที่เขาแบบเลือกสถานที่เป็นจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสถานที่หรูแต่ถ้าเขาเป็นคนที่แบบมีความครีเอทีฟอ่ะเขาชวนเราไปแบบสถานที่ธรรมดาแต่ว่ามันพิเศษเป็นธรรมดาที่พิเศษมันก็พิเศษได้ค่ะ ใช่ค่ะเป็นแล้วก็จริงๆก็เป็นสายปาร์ตี้ด้วยเราชอบไปงาน festival อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทุกงานอยู่แล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ชอบไปฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ค่อนข้างที่จะ ชอบเราชอบเข้าสังคมอะค่ะชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปิดธุรกิจแพทย์แผนจีนค่ะแล้วก็มีอีกงานหนึ่งเป็นฟรีแลนซ์ค่ะนักเขียนบทความอิสระแล้วก็ content creator ค่ะ จริงๆก็ ถามว่าทำไมถึงเปิดใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็เก็บเรื่องนี้ไว้นานแล้วจริงๆก็เคยเปิดเผยตัวตนไปแล้วในพอดแคสต์ของจู๊กอะค่ะแต่ว่าไม่เห็นหน้าแค่ใช้เสียงเฉยๆก็เลยอาถึงเขาบอกว่าก็ก็เลยมาเปิดดีกว่าเพราะว่าในอนาคตเราจะทำ YouTube ด้วย ก็เลยเปิดเผยตัวตนไปเลยค่ะ จุดเริ่มต้นที่มาทำเพจนี้เพราะว่าเราชื่นชอบการดูหนังแนวฆาตกรรมแนวแบบสยองขวัญมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบปลูกฝังมาพอเราเรียนปอตรีปุ๊บเราก็เลยทำเพจขึ้นมาเลยจากตอนแรกสองร้อยไลค์แรกอะเราจ้างเราให้เพื่อนมากดไลค์บังคับเขาอะค่ะบอกว่าถ้าไม่กดไลค์จะตัดนิ้วคนเพื่อนก็เลยแบบมามากดเพจเรากันอะไรเงี้ยค่ะจนพอทำไปทำมามันก็บูมค่ะมีคนมาแชร์เพจเราเยอะแชร์ภาพแชร์วิดีโอเยอะจนมันขึ้นมาหลักหมื่นหลักแสนจนตอนนี้ก็แปดแสนแล้วค่ะ ไม่ค่ะจริงๆแล้วเราชอบดูหนังแบบนี้แต่นิสัยส่วนตัวเป็นคนแบบตลกมากเป็นคนแบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวเราะตลอดเวลาไม่ค่อยเครียดค่ะแต่แต่เราชอบดูหนังเนี่ยมันเป็นความชอบแต่นิสัยส่วนตัว contrast กันมากเลยคนที่รู้จักเราเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนตลก ค่ะ ใช่ค่ะคือแบบ มันคือเราก็เหมือนแบบเราเหมือนไลฟ์สไตล์เราอะก็เหมือนสาวใน ไอ จี ทั่วๆไปที่เขาชอบไปเที่ยวที่ดีๆชอบกินอาหารดีๆแล้วก็ถ่ายรูปลงอะไรแบบนี้ค่ะแต่ชีวิตประจำวันเราเนาะเราจะกินโอมากาเสะทุกมื้อเราจะกิน fine dining ทุกมื้อก็คงไม่ได้อะค่ะมันก็เหมือนรางวัลชีวิตทำงานมาเหนื่อยๆหาเงินได้เยอะเราหาเงินได้หลายทางอะค่ะเราก็เอาเงินนี้ไปซื้อความสุขเราแต่วิถีชีวิตคือกินได้หมดค่ะเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ถ้าถูกแบ็คเอาท์ก็คงรู้สึกแย่ค่ะแต่ก็แต่ก็แอบกลัวเพราะว่ากลัวว่าแบบเขาเขาคิดว่าเราจะเป็นคนติดหรูหรือเปล่าแล้วผู้ชายก็จะไม่กล้ากลัวไปกินข้าวกับเราเราต้องเสียตังค์เยอะจริงๆไม่ต้องเลี้ยงเราก็ได้เราเลี้ยงก็ได้นะ <laughs> ไม่ติดถ้าเราชอบมากเราก็ชิวๆค่ะตอนนี้ที่อยากให้ติดตามเลยค่ะก็คือคอหนังโหดนะคะอีกแค่สองแสนก็จะหนึ่งล้านแล้วไปช่วยติดตามกันหน่อยนะคะแล้วก็ฝากช่องทางคอหนังโหดทาง ไอ จี แล้วก็เพจแล้วก็ ไอ จี ของตัวเองก็ได้ค่ะเข้าไปติดตามได้ค่ะ